อืมเบิ่งดีๆพ่อใหญ่เอ้ยบาดเทื่อนี้
เอาไปเนี่ย
อ่าครับ โอ้โหเป็นเลขหยังนี่ เลขสาม
มันใกล้กันบ่เนี่ย
ใกล้ครับผม เอาเลยพ่อใหญ่ นั่นล่ะ
ยับเนาะบ่อีกบ่
เอาพอดีพอดีครับ อืม โอ้ เป็นสามเป็นศูนย์
นั่นสามศูนย์บ่เนี่ย
ครับผม
ว่าบ้านนี้ก็ศูนย์สาม
อ่าประเทศกับศูนย์สามให้เขากลับเอาเองเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออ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 เขาก็จับไปเอง
อ่ะ ครับสามศูนย์ศูนย์สาม
สามศูนย์เออ เออ
มันก็เป็นเลขสองตัว
เดี๋ยวบ้านบ้านบ้านนี้กันนะเอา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 ไปไหนตามตามมาอีกบ่
อ่าตามมาอีกครับผมเอาตามอีกอีหยังนี่
ตามตามอีก
ครับ
มันติดกันเลย
อ๋อเป็นอีหยังนี่อ๋อบ่เป็นหยังเอา เออ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอ้โอ้โอ้ใส่ไม่อยู่บ่
เว้าใส่ไมค์แหน่มันบ่มันบ่ดัง
บ่บ่วันนี้นะไอ้เจ้าว่าเขาเขาสิมาจากหัวบ่
ก็สิบ่อยาก ไปสิอยากหัว
จะแล้วเขาบอกก็ เขาฟังเขาหูหูไปเลย
เขาฟังหูแล้วเซียนไปอยู่บ้านสว่างเขายังหูเลย
เออ เออ
โอ้ยพอเอ้ยไอ้ที่หมูไทยเคยใส่เสื้อเจ้าไปยังดังก็ให้เห็นเบิดทุกคนนะ
เห็นบ่
เออเมื่อวันนี้อันนั้น
อืม
พูดอยู่อยู่กรุงเทพเขาก็เห็นเขาก็หูพวกลูกหลานเขาอยู่กรุงเทพเขาก็เห็น
ว่า เขาก็เห็นคือกัน
ไปเออ
เออเห็นดิ
เปิดกระ
ว่า
เออเขาว่าโอ้ย พอพญายเจ้านี่เขาว่า
เออ คือให้เลขแม่นแท้เขาว่าสิอิหยังก็
โอ้ยไปไป
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เออ
อืม หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งโอ้เต็มๆแล้วเขาถือกันหลายเลย
โอ้ย เจ็บใหญ่แล้ว
อืม
ก็ หน้าบัญชีกับโรงงานกันกับว่าไอ้ หนึ่งเจ็ดเลย
แม่น
มานี่หมออันนี้แล้วหมออันอ้น
เออ
ทั้งที่เพื่อนก็ว่าว่าจะห้วย มาเลยจำเป็นที่เขาก็บอกให้เขาซื้อละ
อืม
มันนี่ก็ไอ้นั่น บัตรมันที่ซื้อผัด
อืม
เขาเขาผัดบ่มาหาจะเชื่อแล้วบัตร
อืมอืม
เออมันยังมือมือมันเสียออกมันยังคน
คนมันแฮงเล็งขึ้นเล็งขึ้นุแล้ว
ก ยคนเลี้ยงเลยเขาบอกเขาไปหาซื้อไปซื้อมันเจอมันก็ว่าก็มีเพื่อนแล้วมันเขาก็ว่ามาขายง่ายแล้วมันใจเนาะที่จะซื้อซื้อใหญ่เนาะมัน
ครับ อืม เออ อืม ครับ
ว่าว่าเคยว่าพ่อพ่อไว้ซื้อเด้อพ่อไว้ซื้อเด้อ
เออฝากไปซื้อเด้อ
แต่
อ่ะมันมาบอกเลข
ว่าไอ้อยู่อยู่เพื่อนมันอันนี้เขาก็อันนั้นอยู่เพื่อนมันอยู่สามคน
ครับ ครับ
เออสามคนกันเลยว่าเจ้าของไปจับเล่งเอาแขนมัน ออกมา
ครับ
เออจากบ้านจากเพื่อนเท่านั้นล่ะ อืมอืมอืมกันเท่านั้นล่ะ
อ๋อ ครับมันก็เป็นเลข
มันก็ถึงวันแล้วคือมันมันก็เนี่ยมันก็บ่ได้เลขขอบ่ได้เลขลง
ครับพ่อใหญ่
เออมันบ่แม่นเลขลงเลขขอกับเลขลงเลขขอของมันมั่นใจแฮง
ถ้าเลขขอมั่นใจเลย
โอ้ยเลขขอ
ตัวนี้เป็นเลขความฝัน
เออเออเลขความผันซื่อๆดอกตัวนี้อืมเป็นเลขความผัน
อืม อืม
ขันเลขขอขอเอาเนี่ยนั่นกับเลขลงอันนั้นลงเลยแปลงขันขันหาขันหนังขันหาขันแสนนี่ก็
อืมอืม อืม
ไม่มั่นใจอยู่
อืม
ขันขันมันบ่ให้น้ำมันขันมันเข้าความผันน้ำแรกมันก็ให้ให้ถึงไง
อืมอืมอืม
เออมันเป็นอย่างนี้
ครับ
มันนี่เลขเลขขอขอขอซื่อๆนี่แหละมันให้ก็ให้ให้ก็ให้ถือคือกันจะอยู่กัน
อืม โอ้ให้ถือคือกันเลขขอนี่เออครับ
เลขขออย่างที่นะ เออคือคือจังเขาเขาเชื่อฟังสินะถึง
ครับ
มันเขาขอว่าเวลาเขาสินอนเขาเขาก็ขอเนาะเขาว่าสาธุเด้อว่าสิบุญเสียงได้แม่นางทอดนี่
อืม ครับ
เด้อสิขอขอเลขของหวยรวยเบอร์นี่เด้อ
อืม
อันนั้นเฮาเฮาก็เลยเฮาก็เลยว่าเฮาเสียงเบิ่งสินะว่า
ครับ ครับ
เอออันนั้นเฮาก็นับเบิ่งนะ
อืม
หนึ่งดาวสร้างสองดาวมุนสร้างสามดาวมิงปิงสิงดาดาวสร้างเสียงเบอร์
ครับ
เบอร์ที่ออกใจแท้อันนั้นเลขสามโตแล้ววันที่เลี้ยงเลขชายนี่เจ้าแสดงแท้ขอให้ผันเห็นจนขึ้นคำเด้อขันบ่ออกใช่ยามาไก่เตะพระชัยเห็นใจเสียวให้ลอยมาไกลๆเห็นสันๆเด้อสาธุสาธุสาธุเอาควาเท่านี้ล่ะบาดนอนเลย
อืม อ๋อ นอนเลย
มันมันมันให้มันมาให้ร้อยคักเลย
บ่
เออมันปุ๊บปั๊บเลยเออเจ้านี่ขันขันมันเสียหายนั่นมันจะมั่นใจ
อืม ครับ
เออ
อืม
บัดมันบ่ให้มันก็บ่ให้
มันก็บ่ให้บัดมันให้มันให้แป๊บเดียว
เออ แป๊บเดียวเลย
อ๋อ
นี่นี่นี่วังวังเลยกันนั่นไอ้สิบเจ็ดนี่
ครับ
วันนี้เขาผันนี่โอ้ยมันก็ผันนี่แหละเขาจังจังว่าโอ้ยผันบ่เห็นโจงมา
อืม ครับ
โอ้ยเขาว่าจะเจ้าสี่สี่
อืม อืม
ยังมีเอ้ยเชียง
อืม
อันนั้นในอย่างมันดีดวง
ครับ
เออเห็นว่าถ้าเขาไปไปเวลาทำหน้าที่นะ
อืมอืมอืม
เออเสียเสียเป็น
เสียวินไฟไหม้
เออไฟไหม
ครับ
เออ
อืม
เออ
ตัวนี้ของมันแน่นอน
เออจะที่กันมันเลยก็สิมันแน่นอนอยู่แล้ว
อ๋อ
อืม มันนี่ก็อันอันมาสิสี่ร่องเบิ่ง
อืม
ดีบ่เลข
อ่า
เลขเลขเยอะๆบ่เลขเลขเจ้าของเขาเองนี่ล่ะ
ตัวไหนครับ ครับ
อันนั้น เก้าหนึ่งวังวังว่าหันมันเก้าศูนย์เนาะ
ครับ
มาเรื่องไม่ สิออกบ่ให้ซื้อสิออกบ่คือคือใจไหลเนาะซื้อซื้อลองเบิ่งบ่
ที่ ครับ
จักจักร้อยจักหยังเบิ่งบ่ซื้อ
อืม ตัวใดครับพ่อใหญ่
เก้า เก้าหนึ่งอายุเฮานี่เก้าหนึ่ง
อ๋อ อายุพ่อใหญ่นี่เก้าหนึ่ง
เออเก้าหนึ่ง
อืม ครับ
เออซื้อซื้อลองเบิ่งเจ้
อืม
เดี๋ยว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 พักเนี่ย
ครับ
คันว่าอันนั้นเลขเลขสามตัวนี่คันว่าอันนั้นสามศูนย์ศูนย์สามหน่อยละ
เออ เลขสามโต
เออสามศูนย์ศูนย์สามเออลางมน
สามศูนย์ศูนย์สาม ครับ ให้ซื้อล่างบน
เออมันจะเป็นเลขสี่ตัว
เออ ครับเออ
เออ เออ
เออ สามศูนย์ศูนย์สาม
เออ
อืม
เออสี่ลาง
แต่พ่อใหญ่อยากให้เติมเลขอายุเขาไปแหน่จักหน่อยหนึ่ง
เออ
บ่
เออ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 
เลขอายุก็คือเก้าสิบเอ็ดปี
เออเก้าเก้าสิบเอ็ด
อ๋อ
เออมีมีพันหนึ่งได้ได้เนาะแต่เขาบอกกันนะ
ครับ
เขาบอกกันก็ว่าเขาไอ้นั่นผู้เขาก็กันเรื่อยๆก็ว่าไอ้ไอ้อีส่วนมันก็บอกมันว่ามันเป็นน้องเขาปีหนึ่งมันว่ามาอายุเก้าสิบ
อืม อ๋อ
มานี่เขาก็ก็ว่ามันเก้าสิบเอ็ดเนาะ
ครับ
เออก็ไล่เบิ่งมันก็ถือห่วย
ถูก
เออพวกพวกเขาไล่ไล่เบิ่งมือโจกก็เลยว่าเนาะ
เออ ครับ
บัดนี้นี่แหละจังว่าใจที่เบิ่งเก้าสิบเอ็ด
อยากให้ซื้อเบิ่งเก้าสิบเอ็ดปีเก้า
เออที่เบิ่งเก้าเก้าสี่มันเป็นจังซี่
อ๋อเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
บัดนี้บัดบัดไล่ไล่เบิ่งมันเป็นเป็นอันนั้นอายุมันสิได้เท่าไหร่
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าอายุเก้าสิบเอ็ดตัวมันก็ถือคือเขาว่าอยู่เลย
เออ
เออจำอันนี้เขาเขาเกิดก็มีจวน
ครับครับ
มีจวนมันก็ว่าเป็นน้องเขาปีหนึ่ง
ครับ
แม่หมอเพิ่นเองอืม
อืม ไม้วิเศษเขียนจะได้ออกเท่านั้น
คือ
เดี๋ยว หยิบให้
ใช่ใช่
หยิบไม้วิเศษให้นี่ครับ ไม้วิเศษไม้วิเศษ
อืม
อ่ะจมกระถาใส่ไม้ก่อนเด้อ
เออ
ครับครับ
เออ
จมกระถาอ๋อ
ชุดพันนมาพัดนะคุณบาคนนี่ว่าพันหลังคนสั่งหลังคนละล้อมสอนขางกูนี้
อืม
กูแก้วเล็กเล็กเล็กเจนจนกูที่คนเดียวที่เรียนทางคนฟองปลอมคนที่เสียวหัวสายยะ
จมกระถาใส่ไปใส่ไม้วิเศษแล้วครับ อืม อืม อืม
พัทลุโมทลายผู้กำจัดโทกำจัดมาทุนหายหายด้วยนะโมพุทธายะ
อืม อืม อย่าง
วันทุกทีกันพระพระวรตะนอมันตการข่าวจมพันมาอยู่ก็พระจบจมหัวให้เขากลัวอนุภาพทั้งหลายทบทุกอันแบบพันชันแก่หางถูกหัวมันทลายเป็นเพื่องผงถือเบื้องไฟพันเหนียวฝนเห็นเห็นพันอยู่ที่พ่วงคือพ่วงนั่นสมุนพ่วงเจ้าพ่วงคือพอนั้นนอกและนองกายเกิดเป็นกระจอกดอกไม้และโบชาอาจจะใช่ผายผลนิยมหน้านี่มันขาดนางทอนี่นางทอนี่ให้ละผลได้อยู่ที่ศาสตร์ที่ศาสตร์ข้าโคตกาป้าโหมบางสาเพิ่ม
ย่างมาแต่เฮียนได้ส่งมันก็เหลือเลย
อืม เอาละบัดเที่ยวนี้ไม้วิเศษลงแล้วครับ เอาดูดีๆ
นะ
อืมเบิ่งดีๆพ่อใหญ่เอ้ยบาดเทื่อนี้อืม
เออ
อ่ะ
มันก็เนี่ย
อ่าครับ โอ้โหเป็นเลขหยังนี่ เลขสาม
มันใกล้กันบ่เนี่ย
ใกล้ครับผม เอาเลยพ่อใหญ่ นั่นล่ะ
ยับเนาะบ่อีกบ่
เอาพอดีพอดีครับ อืม โอ้ เป็นสามเป็นศูนย์
นั่นสามศูนย์บ่เนี่ย
ครับผม
ว่าบ้านนี้ก็ศูนย์สาม
อ่าประเทศกับศูนย์สามให้เขากลับเอาเองเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออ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 เขาก็จับไปเอง
อ่ะ ครับสามศูนย์ศูนย์สาม
สามศูนย์เออ เออ
มันก็เป็นเลขสองตัว
เดี๋ยวบ้านบ้านบ้านนี้กันนะเอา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 ไปไหนตามตามไม่อยู่บ่บ่
อ่าตามมาอีกครับผมเอาตามอีกนี่ยังนี่
ตามตามอีก
ครับ เป็นเลข
เออเดี๋ยวก่อนว่ามาคิดเขียนแต่เนี่ยนะบอกก่อน
เอา เอาเอาเอาเร่งเบิ่งหวยเร่งดีๆครับอืมเร่งดีๆครับ
มันติดกันเลย
อ๋อเป็นอีหยังนี่อ๋อบ่เป็นหยังเอา เออ เก้า
ก็ก็แน่นอนเนาะ
เก้าที่ครับ
นี่นี่มันใกล้กันบ่
อ่าพอดีครับ
พอดีบ่
ครับผมเป็น หนึ่ง
เออถือละพ่อใหญ่
หนึ่ง หนึ่ง
เออเออ
เก้าหนึ่ง
เออเก้าหนึ่ง
ครับพ่อใหญ่เก้าหนึ่ง
เออ เอาเด้อขอให้ลูกหลานมีโชคลาภเด้อขอให้ร่ำขอให้รวยได้
อืม อืม
ถือไว้รวยเบอร์เด้อเลขที่เขียนได้ให้ให้ออก ให้ให้ออกให้ถึงกับครูนะ
ให้ออกทั้งคู่เลย
เออ
ให้ออกทั้งสองตัวนี่ทั้งสามศูนย์กับเก้าหนึ่งเลย
เออเออเออ เออเออ
โอ
เอ้ อให้ออกไอ้ละ
ครับ
มา
อ่าสามศูนย์
จำจำได้บ่ละอันนั้น
จำได้ครับ
บ่บ่แม่อันนั้น กระถาที่ทางนะ
กระถาเดินทางอัดไว้แล้วครับ
อันอันอันไปแล้วบ่
ครับผมนี่แหละเก้าสามศูนย์กับเก้าหนึ่งอ่ะ
เออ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 
สามศูนย์เก้าหนึ่ง
ขอให้คำขอให้คุณขอให้ลาภขอให้รวยขอให้ถึกหวยรวยเบอร์เด้อขอให้ลาภขอให้รวยขอให้ถึกหวยรางวัลที่หนึ่ง
อืม
อยากได้เงินก็ให้ได้เงินไหลน่องมาเด้ออยากได้ทองไก่ทองไหลมา
อืม
ให้ไหลมาแห้งปั้นน้ำแกงให้ไหลมาลำเขาให้เตรียมบ้านให้ล้นเหลือ
อืม
นั่งอยู่เฮือนไข่มีเงินแสนแลนเข้าบ้านเด้อนั่งอยู่บ้านไข่มีเงินล้านแลนเข้ามือ
อืม
ขอให้ลาภขอให้รวยขอให้อยู่สนกินเย็นเด้อขอให้ทำมาค้าขึ้น
อืม อืม
ความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มี
อืม
ขอให้มีอายุวันนะสุขขังพลังให้ยังมีคือเก่า
อืม
สาธุสาธุสาธุขอให้มีอายุยั่งยืนโอเพียง
สาธุสา อืม
เพียง เพียง